ในช่วงหัวค่ำแบบนี้ เรามาแพ็คเมนบอร์ดนี้สู่มือคุณลูกค้ากันเถอะนะครับ Aorus B450 Aorus Elite งานจาก Gigabyte Socket AM4 พร้อม sink และขายึด sink
คิดถึง
งานดี
ตื่นขึ้นมามองใหม่
มีฝาหลัง สวยทั้งใบ
ไม่
ดูดี
เธออยู่ตรงนี้
งดงาม
ที่ไม่มี
สวยไหมจ๊ะ ว้าวเลยอ่ะ
เก่า
ดูสิ
ย้ำใจเรามา
โอ้โห
บางทีก็ไม่รู้
นี่ serial number นะครับ
จากนี้ต้องทำไง
ได้ใบนี้เลย มีผล test อยู่บน YouTube ช่องกิ้งขอบขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ
บันทึกหน้า
และดูด้านหลังกัน
เรื่องราวของเรา เปิดอ่านหน่อยได้ไหม
สวยๆนะ มี Wall Advice ด้วยนะครับ
วันนี้เพิ่งเข้าใจ
โอเค เดี๋ยวเรามาแพ็คกันเถอะนะ
เธอไม่มีเธอ
ซิงค์ ขายึดเรียบร้อย นำกลับไปเสียบกับ CPU RAM การ์ดจอก็คือเล่นได้เลย แต่ต้องมี power supply ด้วยนะ ก่อนอื่นเลยนั้น เราต้องวางของนุ่มๆหน่อยลงไปในกล่องก่อน
ถึงเธอคือแบบนี้
ลงไป1ชิ้น
ไม่มีเรา ภาพวันเก่า ย้ำใจเรามาเสมอ
ลงไป2ชิ้น
บางทีก็ไม่
2ชิ้นขาวๆนี่นะ ไม่ขาวดิใส 2ชิ้นใสๆ เพื่อกันกระแทก ลงไปอีกชิ้นหนึ่งละกัน
รักยังทำไหม
ลงไปอีกชิ้น
กลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา เปิดอ่านหน่อยได้ไหม
ไปอีกชิ้นหนึ่ง
ที่เคย
แล้วก็
ข้ามไป
เริ่มทำการ
วันนี้เพิ่งเข้าใจ
แพ็ค
ได้ไง
ได้เลย
เธอไม่
ณ บัดนาว สวยครับ งานดี เทสแล้วดีเลย เล่นสนุก
แต่ในใจ
ก็
คง ไม่ลืม
เมื่อเรา คลี่คลายไม่ออกก็วางไป2ชั้นเลย
ยังคงหวนคิดคำหนึ่ง
นี่ ฟาบ ฟาบ ใส่เข้าไป วางเข้าไป อย่างนุ่มนวล สนใจสินค้าตัวไหนดูได้จากบน YouTube นะครับ และแจ้งผมได้เลย มีผลเทส ถ้ามีเวลาก็จะมีผลแพ็คด้วย คัดสรรสินค้า เพื่อคุณลูกค้าอย่างตั้งใจ
ทำไหม ขอกลับ ไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา
เพราะเราเชื่อว่า อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ มือสองหรือมือสองมีประกัน
ดูได้ไหม
มือสอง มีประกันศูนย์
ข้ามไป
ยังใช้งานได้ดีอย่างแน่นอน ดีมากๆ
ได้ไงเธอไม่มีเธอ
บางใบก็สวยเฉียดมือหนึ่งเลย อย่างที่เคย รีวิวบนช่องกิ้งขอบนะครับ
ไม่ได้
บางใบก็แบบ สวยจนแบบ เหมือน หลุดสต็อกมาเงี้ย อย่างเช่น A 520M อย่างใบเนี้ยสวย A 520M ขีด HBS ที่มี7กล่องเงี้ย โอ้สวยมาก สวยจัดๆ B 450 Z490 อะไรสวยมากครับ
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่าภาพวันที่เรายังคง
เดี๋ยว เร็วๆนี้ก็จะมี Z270 Stick ลงไปในช่อง
กอดกัน
YouTube นะครับ รับรองเลยว่า สวยมากงานอลังการ
ยังคงตามหลอกล้อนทุกเวลา
อ่ะ แล้วก็จะมากันด้านนี้
ฝันในห้วงนิทรา
กันให้ครบทุกด้านไม่ให้
ยาม
ตัวสินค้ากระทบกระเทือนกับอะไร
ไม่ไปไหน
อย่างนี้
แม้วันเวลาพัดพาเราสองให้ห่างกัน
อุ้ย อันนี้มันโดเด มันโดเดนี่ทำไง
แต่ความทรงจำยังคงตอกย้ำทุกคืนวันที่ผ่านมา
นี่ละกัน อ่ะ กันไป ยัดข้างก่อน
ตาลงยังคง
ยัดข้าง
นึกถึงวันวาน
ป้องกัน
วันที่ฉันและเธอ
นี่ด้านนี้ตรงนี้สำคัญหัวเนี่ย
ยังรักกันอยู่ในฝันนั้น
กันไว้ก่อน กันไว้แล้วก็เอานี่ปิดอีกทีนึง
ยามราตรีในนิทรา
เป็นไงครับ
วันวานยังสวยไม่เปลี่ยนแปล
ยังไม่พอต้องกันเพิ่มไปอีกตรงนี้
งแม้ความจริงจะพัดพา
ไม่ให้อะไรกระเทือนเข้ามาได้
ช่วงเวลาความรักที่ผ่านไปเหลือไว้เพียงแค่น้ำตา
กันตรงนี้ กันตรงนี้ กันทุกมุมที่จะมีแรงกระแทกเข้ามานะ
ที่จะคอยตอกย้ำในจิตใจเธอจากไปไม่ร่ำลา
มีกล่อง M.2 ด้วย
แต่เธอจะไม่กลับมา
อยากจะตัดมากเลยแต่ว่าไม่ตัด
แล้วใช่ไหม
วางลงไป กันกระแทก จากนั้นก็โรยหิมะกันนะครับ คราวนี้ก็ แน่นหนาละ โรยหิมะลงไปอีก
คืนจันทร์เพ็ญเป็นฉันที่ยังมองเราสองใต้ท้องนภาในคืนนั้น อยู่ตรงนี้
ปึ๊บเลย
ความทรงจำในทุกวินาทีภาพฝัน ที่ฉันยังมีเธอตรง
คิดว่าปิดได้ไหมครับแบบนี้หรือล้น
ที่กอดฉัน
ถ้าล้นก็จะปิดไม่ได้
แต่วันเวลาก็พาเราสองให้ห่างกัน ทุกความทรงจำยังคงตอกย้ำทุกคืนวันที่
อ่ะ แล้วก็ดันทุกอย่างให้ลงไปตามร่องเพื่อกันกระแทกอีกที
ผ่านมา เมื่อหลับตาลงยังคงนึกถึง
แล้วเราก็จะปิดมันลงไป
วันวาน
แบบพอดี
วันที่ฉันและเธอยังรักกันอยู่ในฝันนั้น
มาก ว้าว ว้าวแข็งแรง
ยามราตรีในนิทรา
ดูสิครับ
ภาพวันวานยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงแม้ความจริงจะพัดพา ช่วงเวลาความรักให้ผ่านไปเหลือไว้เพียงแค่น้ำตา
ต้องแพ็คแบบนี้แล้วก็กันในนั่นไอ้นี่หน่อย เดี๋ยว
จะคอยตอกย้ำในจิตใจจะต้องหลุดจากนิทรา
หิมะกระเด็นออกมา ปิดเดี๋ยวมันกระเด็นออกมา
ที่เธอจะไม่กลับมา อีกแล้วห่างไกลจนลับสายตาเรื่องระหว่างเราจบโดยสมบูรณ์
แน่นหนามากอะบอกเลย
ทวีคูณภาพล้อมมายาใต้แสงจันทราที่ส่องกระทบกายหมู่ดาวที่รายล้อมกันอย่างทรงสวรรค์ในจินตนา
งานดีแน่นอน อย่าลืมรับชมผลเทสลงช่อง Thinking Box นะครับ
แม้เวลา
สวยๆเลยจ้า
จะพรากเรา
ยังมีอีกใบหนึ่งนะพร้อมกล่อง ใบนี้พร้อมซิงค์อีกใบพร้อมกล่อง
เพียงราตรีที่ฝันถึงวันเก่า
เสร็จสิ้นเรียบร้อยขอบคุณที่รับชมนะครับการแพ็คสินค้าจาก Gling-Corporation และขอบคุณที่สนับสนุน Gling-Corporation นะครับ ทางใดก็ได้ ขอบคุณที่สนับสนุนกันเรื่อยมาครับสำหรับคลิปนี้เสร็จแล้วสวัสดีจ้า